สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดวันที่16นี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลงให้นะครับ จะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับเพราะว่าตั้งแต่สลากออกมาก็ลงให้ไปหลายสูตรนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง บวก10ท้ายครั้งที่2 4ครั้งนะครับบวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรงวดแรกคำนวณได้เลข9นะครับเลข9ตัวนี้นะจะมาเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะครับผลรางวัลมันออก395เลข9เนี่ยมันเข้าที่หลัก10นะครับ ถูกงวดแรก งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลข3ผลรางวัลออก603 3เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้เข้าหลักหน่วย งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับแล้วผลรางวัลออก626 6นี่เข้าหน่วยบนนะครับ ก็ถูกนะครับถึงแม้มันจะไปเข้าหลักร้อยด้วยเราก็ไม่นับนะครับเอาเฉพาะ10หน่วยงวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับผลรางวัลออก481 1เข้าที่หลักหน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข9นะครับผลรางวัลออก598เลข9เข้าที่หลัก10บนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับผลรางวัลออก116 1เข้าที่หลัก10บน ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข9ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก690เลข9เข้าที่หลัก10บน ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข3นะครับผลรางวัลออก593 3เข้าที่หลักหน่วย ถูกต้องนะครับแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข0นะครับ ผลรางวัลออก504 0เข้าที่10บน แล้วก็งวดล่าสุด สูตรคำนวณได้เลข0ตัวเดิมนะครับแล้วก็ผลรางวัลออก503 0ก็เข้าหลัก10บนอีกนะครับ สถิตินะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดพอดิบพอดีนะครับ มาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16กรกฎาคมว่า10หน่วยบนตัวเดียวสูตรนี้นี่ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักแสนนับเลข4บวกหลักหมื่นเลข3บวกหลัก หน่วยบน เลข3บวกหน่วยล่าง เลข9บวก10นะบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข9บวก10ท้ายบวก10หน้านะครับโทษทีบวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข7บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง5บวก5ได้10นะครับ แล้วบวก10ท้ายครั้งที่2ใน4ครั้งนะครับ4 4 16บวก16แล้วค่อยบวก8คงที่4บวก3ได้7 7บวก3ได้10 10บวก9ได้19 19นะครับ บวกอีก9ได้28 28บวก7 35 35มาบวกอีก10ก็เป็น45 45นะครับมาบวกอีก6 51 51เป็น61 61มาบวกอีก8เป็น69ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขเดียวนะครับ ดังนั้นใน งวดวันที่16นี้เลข9เป็นเลขเด่น นะครับที่คาดว่าจะมา10หน่วยนะครับ แต่จะมา10หรือมาหน่วยนี่ต้องรอดูนะครับ ดังนั้นมันก็จะได้9 9x นะครับ กับ x แล้วก็ ตรงนี้9จะเป็น หลัก10หรือจะเป็นหลักหน่วย อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีนะเลข9นี่นะครับ สถิติมันก็ เลข9ก็เข้ามาบ่อยเหมือนกันนะแต่เท่าที่เห็นเนาะออกแต่หลัก10ทั้งนั้นนะ95 98 90 93นะครับ งวดนี้9จะอยู่หลักไหนจะอยู่หลัก10หรือจะอยู่หลักหน่วย อันนี้ต้องรอดูนะครับ ใครชอบเลข9ก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ